สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงของข่าว Boon News ประจำวันพฤหัสบดีที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 วันนี้อยู่กับดิฉันปาริชาติกาลเกตค่ะ โดยคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามการถ่ายทอดสดจากทาง Boon News ได้ค่ะ ที่ zoom072.com/od/5 Meeting ID นะคะ 98380173199 โดยจะเปิดห้องในเวลา 13:45 น.ถึง 15 นาฬิกา และรับชมรีลันย้อนหลังได้ค่ะ ทาง Facebook Boon News และทาง YouTube ช่องข่าว Boon News พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ในเวลา 17 นาฬิกาค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวสารสาระดีๆที่น่าสนใจค่ะ เราไปทบทวนโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า บางคนเคยทำบุญผ่านมาในอดีตเยอะ ปัจจุบันทรัพย์มีน้อย ทำได้ไม่มากเหมือนเดิม ก็อย่าไปน้อยอกน้อยใจ ว่าเราไม่มีโอกาสทำได้เยอะเหมือนเดิม มีขนาดไหนเราทำให้เต็มกำลังก็ใช้ได้ สิ่งที่เราทำไว้ในอดีตมันก็ติดตัวเราไป ยากที่ใครจะทำได้อย่างเรา ให้ปลื้มไว้เถิดปัจจุบันเราทำได้แค่นี้ก็ทำไป อย่าไปเสียเวลาน้อยอกน้อยใจ กลุ้มอกกลุ้มใจอะไร ไม่เกิดประโยชน์ เดี๋ยวบาปจะได้ช่อง มันจะตัดรอนบุญเรา นี่ก็เป็นโอวาทอันทรงคุณค่านะคะ ที่จะได้น้อมนำมาสู่กายวาจาใจเพื่อการประพฤติปฏิบัติ เพื่อการสั่งสมบุญไว้เป็นเสบียงติดตัวข้ามภพข้ามชาติค่ะ และสำหรับข่าวแรกในช่วงนี้นะคะ เราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีถวายภัตตาหารและปัจจัยไทยธรรมเป็นสังฆทาน ที่บริเวณบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง พร้อมทั้งมีการถ่ายทอดสดออนไลน์ผ่านระบบซูมด้วยค่ะ ในช่วงสายของวันนี้นะคะ ที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ ผ่านระบบซูม โดยมีศูนย์กลางพิธีณบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง สภาธรรมกายสากล โดยในส่วนของพิธีกรรมวันนี้คณะเจ้าภาพได้ร่วมกันประกอบพิธีกล่าวคำถวายต่างๆซึ่งคณะเจ้าภาพบางส่วนได้นำกล่าวคำถวายผ่านระบบซูมพร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชนที่เดินทางมาร่วมประกอบพิธีณศูนย์กลางพิธีก็ได้พร้อมใจน้อมนำไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ และในส่วนของผู้มีบุญที่รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญผ่านทางออนไลน์ระบบซูมต่างก็ได้ส่งใจมาร่วมประกอบงานบุญด้วยความปลื้มปิติแม้ตัวห่างไกลแต่ใจไม่ห่างบุญค่ะ โดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เคยตรัสว่าบุคคลพึงนำความตระหนี่ออกไปเสียพึงข่มความตระหนี่ซึ่งเป็นมลทินแล้วพึงให้ทานเพราะบุญทั้งหลายเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้าคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเคยสอนไว้ว่า กว่าจะได้เกิดมาเป็นคนยากนะเกิดมาแล้วก็ให้ทำบุญเยอะๆมีมากก็ทำมากมีน้อยก็ทำน้อยตามกำลังอย่าให้เดือดร้อนจะยังไงยายก็ทำบุญไม่ทำไม่ได้ยายยึดบุญเป็นใหญ่ยายรักบุญรักบุญมากที่สุดเพราะบุญช่วยยายได้คนยังมีกิเลสเดี๋ยวก็ดีบ้างเดี๋ยวก็ร้ายบ้างยายยึดบุญของยายเป็นที่พึ่ง ท่านฐานะบดีทั้งหลายที่ได้ตั้งใจมาสั่งสมบุญในวันนี้จึงได้ชื่อว่ามาประกอบเหตุอันจะนำความสุขมาให้แก่ตนเองสำหรับการถ่ายทอดสดพิธีถวายภัตตาหารแบบออนไลน์นะคะจัดขึ้นทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาผ่านทางระบบซูมซึ่งทุกท่านค่ะสามารถเข้าร่วมพิธีกรรมปลื้มๆได้ทาง www.zoom072.com ค่ะ และสำหรับในช่วงนี้ค่ะบุญนิวส์ก็มีบทสัมภาษณ์อันน่าประทับใจนะคะเป็นที่น่าปลื้มปิติใจของคณะเจ้าภาพที่มาร่วมประกอบพิธีกรรมไปติดตามพร้อมกันค่ะ
วันนี้มาเป็นประธานนำกล่าวถวายข้าวสารนะคะ แต่บุญนี้ก็เป็นอาหารเป็นกำลังที่จะหล่อเลี้ยงพระภิกษุสงฆ์พระภิกษุสามเณรให้ท่านมีกำลังในการปฏิบัติศาสนกิจในการทำภารกิจทั้งปฏิบัติธรรมและอื่นๆ ให้ท่านแข็งแรง มีสุขภาพดี แล้วก็มีกำลังกายกำลังใจที่จะปฏิบัติงานทุกๆอย่างค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่า เราทุกๆคนนะคะช่วยกันมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา มาทำบุญอะไรก็แล้วแต่มา ทำบุญถวายภัตตาหารยารักษาโรคหรือว่า ข้าวสารและอื่นๆ ก็มีส่วนสำคัญทุกๆบุญในการที่จะทำให้พระพุทธศาสนาดำเนินต่อไป งานขยายได้ตามที่เราต้องการ แผ่ขยายไปได้ทั่วทั้งประเทศทุกๆท้องถิ่นทั้งโลกทุกๆประเทศ ค่ะ
คุณผู้ชมคะมีผู้ได้กล่าวเอาไว้นะคะว่าสมาธินั้นสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ ซึ่งการนั่งสมาธิและภาพนั่งสมาธิ 1 ล้านภาพค่ะ ที่จะถูกบันทึกไว้ใน Guinness World Record นำมาซึ่งความงดงามเป็นภาพของสันติสุขนะคะ และยังเป็นการกระตุ้นความสนใจในเรื่องราวของการนั่งสมาธิให้แก่ผู้คนทั่วโลก เหมือนดังเช่นคุณปิ่นนราขจรวัฒนาค่ะ ที่ได้กล่าวเชิญชวนเอาไว้ว่า การส่งภาพนั่งสมาธินับเป็นต้นบุญต้นแบบให้แก่ชาวโลกรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันค่ะ
ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ร่วมกันนั่งสมาธินะคะ เพื่อสร้างสันติภาพนะคะ ที่เกิดจากสันติสุขภายในนะคะ ถ้าทุกคนร่วมมือกันร่วมใจกันสิ่งที่เกิดขึ้นคือสันติภาพ สันติสุขที่เผยแผ่ไป ต่อคนหลายหลายล้านคนนะคะ เราเป็นหนึ่งในความสำเร็จในครั้งนี้ต้องบอกว่าเราภาคภูมิใจมากๆค่ะ1ใน1ล้านต้องมีเรานะคะ ตรงนี้ก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านค่ะ สมาธิเปลี่ยนโลกได้หนึ่งเนี่ยเราสร้างจากตัวเราเองก่อนนะคะ เราสร้างจากตัวเราเองเนี่ยหนึ่งพอเราน้อมใจหลับตานั่งสมาธิเนี่ยเราจะมีความคิดนะคะ คิดทบทวนตัวเอง การที่เราหลับตานั่งสมาธิเนี่ยเราเกิดดวงปัญญาเกิดสมาธินะคะ และสันติสุขภายในเนี่ยจะแผ่ขยายออกไปสู่กับสายตาคนภายนอกเป็นล้านล้านคนหรือหลายๆล้านทั่วโลกนะคะ ตรงนี้นี่ ขอเชิญชวนทุกท่านลองหลับตานั่งสมาธินะคะ แล้วก็ ปฏิบัติจริงๆ แล้วเราจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากตัวเราเนี่ยเกิดขึ้นจริงๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับ สาธุชนและผู้มีบุญทั่วโลกได้นะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยพอเห็นเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นเรานั่งสมาธิ ท่านก็จะสงสัยแล้วเอ๊ะเรานั่งทำอะไรกันเขาทำอะไรกันอย่างนี้นะคะ แต่พอเขาได้มาดูรายละเอียดที่เราตั้งใจนั่งสมาธิแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือทำให้ตัวเราเองครอบครัว เพื่อนกัลยาณมิตรทั่วโลกนะคะ มีจิตใจที่ใสสะอาดบริสุทธิ์นะคะ ก็เป็นการสร้างสันติภาพให้ทุกๆคนในทุกที่นะคะ มีความสุขนะคะ ก็ใช้เวลา 1 วันก็ไม่กี่นาทีนะคะ หรือสัก1ชั่วโมงแล้วแต่ว่าท่านที่มีโอกาสนะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ ร่วมกันสร้างสันติภาพโลกตรงนี้นะคะ ให้เกิดขึ้น ภาพเหล่านี้ออกมาเนี่ยก็จะไปสู่สายตาของคนหลายๆล้านคนทั่วโลกนะคะ เป็นการสร้างสันติสุขให้ทุกคนเนี่ยมานั่งหลับตาหาเวลาให้กับตัวเองนะคะ เพื่อให้จิตใจของเราเนี่ย รักใคร่ปองดองกันนะคะ ไม่ขัดแย้งกัน ก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะร่วมส่งภาพนะคะ ภาพนั่งสมาธินะคะ ส่งมาที่เว็บไซต์ meditationphoto.com นะคะ ก่อนวันที่ 6 สิงหาคม นะคะ ก็มาร่วมกันนะคะ เป็น1ในล้านหรือ1ในหลายๆล้านคะ สร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นนะคะ
ส่งภาพกันมาได้เยอะๆเลยนะคะที่ meditationphoto.com ค่ะมาสร้างสันติสุขภายในด้วยภาพนั่งสมาธิ1ล้านภาพของโลกค่ะเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนีจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ได้จัดกิจกรรมงานบุญตักบาตรพระบวชใหม่ในโครงการอุปสมบทบูชาธรรม138ปีพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรรุ่นที่6ค่ะณอนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีได้จัดกิจกรรมงานบุญตักบาตรพระภิกษุบวชใหม่ในโครงการอุปสมบทบูชาธรรม138ปีพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรโดยจัดศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนีนะคะโดยมีพระครูประหลัดทวีพระมเทโวเป็นประธานสงฆ์ก่อนเริ่มพิธีตักบาตรคณะเจ้าภาพและสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรพร้อมทั้งได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันเพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่งตามเสียงเทปนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อก่อนจะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรอมราเสริมสุขและกัลยาณมิตรลำดวนอมรสุทธิสัตย์จากนั้นคณะสงฆ์ได้แปลแถวรับบาตรจากคณะเจ้าภาพและเหล่ากัลยาณมิตรที่ได้จัดเตรียมข้าวสารอาหารแห้งเพื่อมาทำบุญใส่บาตรถวายแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ สำหรับการทำบุญตักบาตรฉลองพระภิกษุบวชใหม่บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรได้จัดต่อเนื่องเป็นรุ่นที่6แล้วค่ะทั้งนี้พระพุทธศาสนาจะอยู่ได้นั้นพุทธศาสนิกชนจะต้องร่วมกันสนับสนุนซึ่งภัตตาหารมีความสำคัญต่อการดำรงอยู่ของพระภิกษุสามเณรถ้าไม่มีภัตตาหารจากเหล่ากัลยาณมิตรที่มีความศรัทธาพระเณรก็อยู่ยากพระภิกษุสามเณรและพระพุทธศาสนาจะอยู่ได้ก็เพราะความศรัทธาเลื่อมใสของญาติโยม อาหารทุกอย่างเป็นเลือดเนื้อชีวิตของพระภิกษุสามเณรเท่ากับทุกท่านได้ยืดอายุพระพุทธศาสนาไปอีกยาวนาน ทานที่ทุกท่านได้ทำด้วยความบริสุทธิ์ก็จะเป็นมหาทานบารมีติดตัวไปทุกภพทุกชาติ สำหรับบรรยากาศการตักบาตรพระภิกษุบวชใหม่ในครั้งนี้นะคะได้ยังความปลาบปลื้มปิติให้แก่ทุกท่านที่ได้มาร่วมกันสั่งสมบุญสร้างมหาทานบารมีร่วมกัน ส่วนทางด้านคณะพระภิกษุที่บวชใหม่ต่างได้ตั้งใจจะใช้ตลอดระยะเวลาของการอบรมทั้งหมดให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดเพื่อเรียนรู้ศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ และสำหรับในช่วงนี้ค่ะ Boon News ก็มีบทสัมภาษณ์นะคะของท่านประธานตักบาตรที่ได้มาสร้างมหาทานในครั้งนี้ ไปติดตามและอนุโมทนาบุญพร้อมกันค่ะ
ก็การที่มีพระบวชใหม่ในแต่ละ รุ่นที่เข้ามาก็ รู้สึกว่าปิติอย่างมากเพราะว่าก็ได้เป็นโยมอุปถัมภ์มาตลอดนะคะ เพราะว่าการ บวชนะของพระภิกษุในแต่ละรุ่นนี้ก็ เปรียบเสมือนเป็นการ ยืดอายุพระพุทธศาสนา ให้ยืนยาว แล้วก็รู้สึกปลื้มมากๆทุกครั้งที่มาก็ปลื้มทุกครั้งค่ะการตักบาตรเนี่ยก็เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยาวนานพระภิกษุสามเณรก็จะมีที่มีอาหารขบฉันอย่างสะดวกสบายแล้วก็ทำให้ท่าน หมดกังวลในภาระ เรื่องการ ฉันการกินอยู่นี้ จะได้มีเวลาปฏิบัติธรรม ชาวพุทธของเราทุกคนก็ควรจะให้การสนับสนุน อุปถัมภ์ พระภิกษุสามเณรในแต่ละวัดด้วยการ ใส่บาตร ที่หน้าบ้านหลังบ้านของตัวเองในทุกๆครัวเรือนเพื่อเป็นการช่วยสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวต่อไปค่ะกิจกรรมตักบาตรอันนี้ควรจะมีในทุกๆงานบุญที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาและเป็นงานบุญประจำที่ของแต่ละวันของสาธุชนที่ไม่เว้นว่าจะต้องเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนาหรือวันพระเท่านั้นในทุกวันกิจกรรมนี้ก็ ไม่ว่าจะเป็นวัดไหนจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาแล้วก็ควรให้การสนับสนุนและไปร่วมบุญด้วยกันเจ้าค่ะ
ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อค่ะ ที่ธุดงคสถานห้วยเม็กวัดแก้วสำเร็จนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างทุกสิ่งค่ะ เมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาณธุดงคสถานห้วยเม็กวัดแก้วสำเร็จจังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี โดยได้รับความเมตตาจากพระอธิการธีรวัฒน์ ญาณธีโรเป็นประธานสงฆ์ โดยภายในงานคณะประธานผ้าป่าพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มก่อนที่ท่านประธานสงฆ์นะคะจะได้นำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เพื่อรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น จากนั้นจึงเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรพิมลพันธ์วิชัยโย และกัลยาณมิตรจลัดปทุมวันท่านประธานผ้าป่าได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนทางด้านกัลยาณมิตรอภิวัฒน์มาตราและกัลยาณมิตรกนกพรดีรักษานำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานพร้อมกันนี้คณะประธานพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันน้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมในกองบุญต่างๆถวายแด่คณะสงฆ์ สำหรับการทอดผ้าป่าในครั้งนี้เพื่อสมทบสร้างถนนคอนกรีตภายในศูนย์ พร้อมทั้งต่อเติมกำแพงแก้ว รวมทั้งสร้างห้องน้ำจำนวน 6 ห้อง และสร้างทุกสิ่งเพื่ออำนวยความสะดวกแก่พระภิกษุสามเณร รวมทั้งพุทธศาสนิกชน ที่จะได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพราะธุดงคสถานห้วยเม็กวัดแก้วสำเร็จแห่งนี้ ถือเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เป็นสถานที่รองรับโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก รวมทั้งจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นโครงการบวชพระ โครงการบรรพชาสามเณรและอบรมเยาวชนเป็นต้นค่ะ นับเป็นความปลื้มปิติใจนะคะ ที่คณะทานบดีทั้งหลายค่ะ ได้มาร่วมกันจรรโลงพระพุทธศาสนา ไว้เป็นที่พึ่งแล้วก็เป็นศูนย์รวมใจให้แก่พุทธศาสนิกชนในชุมชนร่วมกันค่ะ และทางสมาคมมูลนิธิศรีสว่างแห่งเมียนมานะคะ ได้จัดพิธีมอบรางวัลเกียรติคุณผู้บำเพ็ญประโยชน์แด่พระพุทธศาสนา ในครั้งนี้ค่ะ พระจิรวัฒน์สันติวัฒโนกอง AEC สำนักต่างประเทศวัดพระธรรมกาย ได้รับถวายเกียรติคุณผู้บำเพ็ญประโยชน์แด่พระพุทธศาสนาด้วยค่ะ เมื่อวันที่ 25 มิถุนายนที่ผ่านมา พระจิรวัฒน์สันติวัฒโนกอง AEC สำนักต่างประเทศวัดพระธรรมกาย ได้รับถวายเกียรติคุณผู้บำเพ็ญประโยชน์แด่พระพุทธศาสนา จัดโดยสมาคมและมูลนิธิศรีสว่างแห่งเมียนมา นอกจากนี้ภายในงานนะคะ ยังมีพระมหาเถระหลายรูป ได้รับถวายเกียรติคุณผู้บำเพ็ญประโยชน์แด่พระพุทธศาสนาด้วย อาทิ หลวงพ่ออินทยานะ เจ้าอาวาสวัดยิงเง เมืองทวาย แห่งเมียนมา หลวงพ่อปริญญารามิน เป็นต้น ซึ่งการมอบประกาศเกียรติคุณผู้บำเพ็ญประโยชน์ในครั้งนี้ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแด่พระมหาเถระได้ทุ่มเทเสียสละในการทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนามาอย่างยาวนานหลายปี จนผลงานเป็นที่ยอมรับ และเพื่อเป็นการสานสายสัมพันธ์อันดีระหว่างพระภิกษุไทยเมียนมา เพื่อร่วมแรงร่วมใจช่วยกันทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาสืบต่อไปค่ะ และสำหรับในช่วงนี้ค่ะเราไปร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ กับข่าวงานบุญที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างค่ะ ไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายแคนซัส ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์และพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝนค่ะ โดยพิธีกรรมภาคเช้าเริ่มต้นด้วยคณะสงฆ์และสาธุชนค่ะ สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และได้พร้อมใจการปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรพัสดาศูนย์ดาราเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นคณะสงฆ์ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนผู้แทนประธานนำกล่าวก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่สาธุชนทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ในภาคบ่ายเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญยารักษาโรคโดยมีกัลยาณมิตรดร.จุฑามาศสุขบันเทิงเป็นประธานนำกล่าวคำถวายส่วนพิธีกล่าวคำถวายผ้าอาบน้ำฝนมีกัลยาณมิตรคำปานกัลยาณมิตรอรไทยโจกเบ่งบุญเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นคณะประธานและสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ตามลำดับ ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้กล่าวสัมโมทนียกถาและในโอกาสนี้ค่ะทุกท่านยังได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์มนูญคุตตะธัมโมพร้อมทั้งได้ร่วมหล่อเทียนหล่อแผ่นเทียนนะคะเป็นปฐมฤกษ์เพื่อใช้สำหรับหล่อเทียนพรรษาในวันอาทิตย์ที่ 10 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะได้จัดงานบุญในพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดและพิธีบุพเปตพลีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรมก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัดโดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรแองเจล่ากัลยาณมิตรเอ็ดดี้อัลเมโดและครอบครัว พิธีถวายประทีปโคมไฟประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์ฮกแลนกัลยาณมิตรแองเจล่ากัลยาณมิตรเอ็ดดี้อัลเมโดและครอบครัวกัลยาณมิตรอุ่นจิตกัลยาณมิตรนรินทร์ลุธิรศิริและครอบครัวพร้อมด้วยร้านเชควานพิธีถวายกองบุญบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่บุพการีและหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรดาวันกัลยาณมิตรทวีศักดิ์กัลยาณมิตรอเล็กซ์วงแหวนแก้วกัลยาณมิตรแองเจล่ากัลยาณมิตรเอ็ดดี้อัลเมโดและครอบครัวกัลยาณมิตรอุ่นจิตกัลยาณมิตรนรินทร์ลุธิละสิริและครอบครัวพร้อมด้วยร้านเฉวควาน ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะคะประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัวพร้อมด้วยร้านยัมมี่ไทยพร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ และทางด้านวัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นค่ะได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะคะเนื่องในวันพระแรม 14 ค่ำเดือน 7 ค่ะ พิธีกรรมเริ่มขึ้นตั้งแต่ในช่วงสาย โดยคณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์บทชัยมงคลคาถา ก่อนที่กัลยาณมิตรแครีนิชิกาวะ และกัลยาณมิตรมนทิตาคาเนดะ จะได้นำกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นได้ร่วมการประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ส่วนในช่วงบ่ายค่ะ เป็นพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยมีกัลยาณมิตรแครีนิชิกาวะ ได้จุดธูปเทียนบูชาพระพุทธ กัลยาณมิตรมนทิตาคาเนดะ จุดธูปเทียนบูชาพระธรรม และกัลยาณมิตรชดารัตน์คาโต้ จุดธูปหน้ารูปผู้วายชน จากนั้นคณะสงฆ์3รูปได้สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ส่วนคณะเจ้าภาพได้ทอดผ้าบังสุกุล และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ พร้อมกันนี้ก็ได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นอกจากนี้นะคะ ทุกท่านยังได้ร่วมพิธีปิดแผ่นทองดวงแก้วโรสควอตซ์ซึ่งเป็นลูกนิมิตสำหรับใช้ในพิธีประดิษฐานผูกสีมาธรรมสภา พร้อมทั้งได้ร่วมจุดประทีปธรรมบูชาแด่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมาร และสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี เป็นบุญใสๆด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ นับเป็นภาพแห่งความปลื้มปิตินะคะ แม้ว่าตัวห่างไกลอยู่ไกลถึงต่างแดน แต่ก็ไม่เคยห่างไกลจากบุญญาเขตแห่งพระพุทธศาสนาค่ะ มากันที่ทางด้านผู้แทนมูลนิธิธรรมกายนะคะ ได้นำนักเรียนโรงเรียนมหาโพลาดักประเทศอินเดียกว่า 200 คน นั่งสมาธิ พร้อมทั้งมีการบันทึกภาพเพื่อลงใน Guinness World Record อีกด้วยค่ะ เมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาตรงกับวันพระแรม 14 ค่ำเดือน 7 นักเรียนโรงเรียนมหาโพดาหลักประเทศอินเดียกว่า 200 คน และคุณครูจำนวน 15 ท่าน ได้ร่วมนั่งสมาธิโปรแกรมพิเศษ นำนั่งสมาธิโดยพระพรชัยพลวัฒธรรมโม ประธานองค์การพุทธโลก ตัวแทนมูลนิธิธรรมกาย พร้อมทั้งมีการบันทึกภาพเพื่อลง Guinness World Record ด้วย ซึ่งนักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจนั่งสมาธิและสวดมนต์โดยพร้อมเพรียงกัน ทั้งนี้ศูนย์สมาธินานาชาติมหาโพธิลาดักประเทศอินเดีย ซึ่งกำกับดูแลโรงเรียนนะคะ ได้เข้าร่วมเป็นองค์กร เพื่อสนับสนุนในโครงการ ศูนย์รวมภาพนั่งสมาธิออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก 1 ล้านภาพ ตั้งแต่วันคุ้มครองโลก 22 เมษายน ถึงวันสมาธิโลกวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 อีกด้วยค่ะ ภาพใดๆในโลกก็ไม่งดงามนะคะ เท่ากับภาพของการที่เราได้นั่งสมาธิร่วมกัน เป็นการกลั่นใจให้ผ่องใส แล้วก็กลั่นโลกนี้ให้เป็นโลกแก้วที่อุดมไปด้วยสันติสุขภายในค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ค่ะบุญนิวส์มีท็อป 10 10 อันดับนะคะยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมไปถึงยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันไปติดตามกันค่ะว่ามีที่ไหนบ้างนะคะที่ติดอันดับท็อป 10 ค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับ 1 นครหลวง 14 อันดับ 2 นครหลวง 1 อันดับ 3 นครหลวง 5 อันดับ 4 นครหลวง 4 อันดับ 5 นครหลวง 6 อันดับ 6 นครหลวง 7 อันดับ 7 นครหลวง 17 อันดับ 8 นครหลวง 9 อันดับ 9 นครหลวง 12 อันดับ 10 นครหลวง 11 ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศได้แก่ อันดับ 1 จังหวัดศรีสะเกษอันดับ 2 จังหวัดมหาสารคาม อันดับ 3 จังหวัดเลย อันดับ 4 จังหวัดอ่างทอง อันดับ 5 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับ 6 จังหวัดสระบุรี อันดับ 7 จังหวัดปทุมธานี อันดับ 8 จังหวัดสิงห์บุรี อันดับ 9 จังหวัดฉะเชิงเทราอันดับ 10 จังหวัดลำพูนค่ะ ปิดท้ายกันในวันนี้ด้วยข่าวฝากประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกค่ะร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรครบรอบ 7 ปีโครงการสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในวันอาสาฬหบูชานะคะตรงกับวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 วันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 วันที่พระรัตนตรัยครบองค์ 3 กับเป้าหมายยอดสวดที่ 4,555,555,555 จบ สวดแล้วอย่าลืมส่งยอดสวดกันด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญพระภิกษุสามเณรค่ะและท่านผู้มีบุญร่วมสร้างสันติสุขภายในเพื่อสันติภาพภายนอกนะคะด้วยการนั่งสมาธิและส่งภาพเพื่อรวมเป็นสถิติภาพคนนั่งสมาธิมากที่สุดในโลก 1 ล้านภาพโดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้เน้นภาพเดี่ยวนั่งสมาธิเต็มตัวชุดสุภาพไม่ต้องระบุชื่อนามสกุลถ้าถ่ายภาพนั่งสมาธิเป็นกลุ่มจะนับเป็น1ภาพทั้งนี้ก็เพื่อเป็นสัญญาณแห่งสันติภาพโลกที่แท้จริงโดยสามารถส่งไฟล์ภาพมาได้ค่ะที่ meditationphoto.com ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ และขอเรียนเชิญค่ะร่วมงาน 7 บิ๊กบุญสถาปนาวัดพระธรรมกายมองโกเลียในวันที่ 7 เดือน 7 ค่ะประกอบไปด้วย 1 พิธีบรรพชาสามเณรเถรวาทครั้งแรกในประเทศมองโกเลีย 2 พิธีตักบาตรคณะสงฆ์สามเณรออนไลน์ 3 ธรรมยาตราอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุออนไลน์ 4 พิธีประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ 5 พิธีเปิดป้ายสถาปนาวัดพระธรรมกายมองโกเลียออนไลน์ 6 พิธีเจริญพระพุทธมนต์ในพิธีถวายสังฆทาน 223 วัด ศูนย์สาขาวัดพระธรรมกายทั่วโลก 7 พิธีทอดผ้าป่าสถาปนาวัดพระธรรมกายมองโกเลียออนไลน์ โดยจะจัดกิจกรรมนะคะในระหว่างวันที่ 4 ถึง 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 089-786-3604 และ 089-449-3237 ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวสารดีๆที่เรานำมาฝากนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามบุญนิวส์ได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โดยรับชมผ่านทาง Zoom 072.com/od/5 Meeting ID ค่ะ 98380173199 Passcode 072 และสามารถดูทบทวนบุญย้อนหลังนะคะใน YouTube และทาง Facebook ค่ะ ช่องข่าวบุญนิวส์ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามรับชมได้ทางสถานี GBN ในเวลา 17 นาฬิกาอีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารดีๆที่เรานำมาฝากค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ